เจอน้องแฝดอีกแล้ว นี่ ดงครอบครัวตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้า สวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกับฟางฟินแลนด์อีกแล้ว อยู่ที่ไหนป่าเห็ดเหมือนเดิมค่ะ ผึ้งกำลังออกต้องรีบมาเก็บเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ วันก่อนใช้ถุงสีเขียวนี่แหละ รู้สึกว่าใช้ดีเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันค่ะ มาเรามาประเดิมดอกแรกเลยค่ะ ดอกแน่นมาก สวยเลย ดอกแรกก็หมานเลย เนื้อ เนื้อ <laughs> ก็เนื้อจริงๆ ขาเขาแน่นมาก ทุกคนมองเห็นไหม ใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะเอากล้องมาให้ดู ดูความใหญ่ของเขา ฝ่ามือกลาง กลางเต็มที่แล้วยังไม่เต็ม ขาเขามองไม่เห็น แต่ไม่ทำอะไรเขาหรอกค่ะ ไว้นี่แหละ เจอเห็ดเหลือง เห็ดมันปู สวยจริงๆ ดอกใหญ่มาก เห็ดน้ำหมาก ได้ไหมเนาะ อุ๊ย ดอกนี้ทำไมมันใหญ่ปะล่ำปะเหลืออย่างนี้อะ ไม่ได้แล้วค่ะทุกคน หลังคายังแน่นอยู่แต่ว่าขาเข้าไปแล้ว นี่ล่ะ นี่ได้อยู่ วันนี้เจอแต่เห็ดบาน ไม่ได้ เจอน้องแฝดอีกแล้ว นี่ ว้ายทุกคน กรี๊ดเลย ดูหนึ่งสองสาม สี่ ห้านู่นน่ะนู่นน่ะ โห ดู ดอกใหญ่มาก อันนี้เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มค่ะ เห็ดไม้ขีด โอ้ย ไหน นี่ นี่ สี่ดอกแล้วดอกที่ ไงล่ะ นี่ ห้าดอก อุ้ย เอามาตัดขาอยู่ ข้างข้างนอก เพราะว่าเมื่อกี้มุดเข้าไปเก็บอะค่ะ เขาอยู่ใต้ต้นสน มีแต่ดอกสวยๆเลย ดอกนี้ขาใหญ่มาก อีกดอกนึง โอ้ยอันนี้ขายาว พอๆกันขายาวกับขาใหญ่ อันนี้น่าจะขาสั้น ได้สามดอกค่ะ สามดอก อ้าวทำไมแน่นล่ะพี่ ยังได้อยู่ อะไรนี่ เห็ดอะไรนี่ อือ โอ้ ดอกนี่กำลังสวยเลย อุ้ย หวานเลย เมื่อคืนฝนตกมันก็เลยเปียกๆค่ะ ป่า ที่จริงป่าแห้งมาก เพราะว่าหลายวัน หลายวันฝนไม่ตก เพิ่งมาตกเมื่อคืนนี้ ดอกนี้ อืม ดอกนี้อยู่กลาง กลางที่โล่งแจ้งเนี่ยอะไรนูนๆ ใช่ไหมไม่ใช่ สวยสวย เห็ดมันปู สองสามดอก ไหนอะ ปุ๊บ เอาขาดอีก ดอกแล้วนู่น นี่ สามดอก สี่ดอก น่าจะลาทุกคนด้วยเห็ดดอกนี้ดอกสุดท้าย จะออกจากป่าแล้วค่ะทุกคน เห็ดที่เก็บได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเห็ดอ่า เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มค่ะ ก็นี่เห็ดที่เก็บได้ก็ได้เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ฟางขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย